How to ย้ายมาอยู่ต่างประเทศฉบับคนงบน้อย หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเรา งั้นขอแนะนำตัวก่อน เราชื่อปิ่น ตอนนี้ย้ายมาอยู่เยอรมันได้แล้ว 2 ปี ไอ้ที่บอกว่างบน้อยเนี่ย มันน้อยขนาดไหน เรามาด้วยเงินประมาณ 30,000 บาท ใช่ค่ะ 30,000 บาท ฟังไม่ผิด ตอนนั้นเนี่ยเราตัดสินใจมาเป็นออแพร์ที่ประเทศเยอรมัน หลังจากจบออแพร์1ปีแล้วก็มาต่อเป็นอาสาสมัครหรือว่า FSJ อีก 1 ปี และปัจจุบันเนี่ยเราเรียนต่อ Ausbildung ด้านผู้ช่วยทันตแพทย์หรือว่า ZFR เอาจริงๆชีวิตไม่ได้เป็นไปตาม plan อย่างที่เราเคย plan ไว้เท่าไหร่ เพราะตอนแรกเราไม่ได้ plan จะมาเยอรมันเลยด้วยซ้ำ อยากไปประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า แต่หลังจากย้ายมาเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเยอรมันเป็นประเทศที่ให้โอกาสด้านการศึกษามากๆ มันเปิดโอกาสให้กว้างมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะที่นี่เขาไม่ได้สนใจว่าคุณอายุเท่าไหร่หรือว่ามีbackground การศึกษามาแบบไหน คุณก็สามารถยื่นและสมัครเรียนในสาขา Ausbildung ที่คุณสนใจได้ อย่างของเราจบเคมีมาแต่ก็มาเรียนต่อในสาขาผู้ช่วยทันตแพทย์ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านสายสุขภาพมาก่อนเลย ใครที่จบป.ตรีจากไทยมาแล้วอยากมาต่อป.โทที่นี่ก็สามารถทำได้ หรืออยากจะลองเปลี่ยนสายอาชีพใหม่ก็สามารถเริ่มต้นได้ด้วย Ausbildung ฟังมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการเรียนที่นี่เลยก็คือภาษาเยอรมัน รวมถึงเอกสารต่างๆ ในการที่เราต้องขอยื่นกับ Ausländerbehörde เพื่อที่จะขอวีซ่าตัวนี้ และการรับเข้าไปเป็นนักเรียน Ausbildung ปริญญาโท หรือแม้กระทั่งทำงานเองก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะเราก็ต้องไปแข่งกับคนเยอรมันและคนทั่วโลกที่เขายื่นสมัครมาเหมือนกัน เราเลยอยากจะบอกทุกคนว่าใครที่สนใจกำลังอยากจะย้ายไปทำงานไปเรียนต่อหรืออยู่ต่างประเทศ คิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบ แล้วก็วางแผนมาให้ดีนะคะ เพราะมันไม่ง่ายเลยค่ะ แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนเราค่ะ